สวัสดีค่ะ สวัสดีเอื้อยอ้ายสุขุสุคนเด้อค่ะ มาพบพ้อกันอีกแล้วกับน้องพิมมี่ศรีอีสาน ยู เอส เอ จ้า อยู่ในช่วงของฤดูใบไม้ผลิเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ น้องพิมมี่กะพลาดบ่ได้นะคะ กับการเข้าป่าหาของป่านะคะ ผักป่าต่างๆที่กินได้อยู่ในต่างแดนเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ แล้วผักป่ายอดฮิตชนิดนี้นะคะ ที่เก็บกันทุกๆปีนะคะ แล้วก็นำมาเฮ็ดเป็นส้มผักนะจ๊ะพี่น้องค่ะ นั่นก็คือผักเสี้ยนฝรั่งของเฮาจ้า แต่ว่าพิเศษมื้อนี้นะคะบ่ต้องเข้าป่ายากค่ะ เดี๋ยวน้องพิมมี่สิพาไปเก็บบรรยากาศหลังบ้านของน้องพิมมี่เลยค่ะ นี่คือหน้าตาของผักเสี้ยนฝรั่งค่ะพี่น้องคะ ผักเสี้ยนฝรั่งนะคะ ที่เป็นผักป่าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ทุกๆปีในช่วงของฤดูใบไม้ผลิจ้ะพี่น้อง กะสิเกิดมาเป็นแบบนี้เนาะค่ะ ผู้คนในต่างแดนเนาะค่ะกะนำไปประกอบอาหารจ้ะพี่น้องค่ะ ลักษณะต้นเขาก็สิเป็นแนวนี้จ้ะ นะคะ อ่า แก่มาจักหน่อยก็สิออกดอกเนาะค่ะ แล้วก็ร่วงโรยนะคะ ถ้าเกิดปีต่อไปอีกจ้า วิธีการเก็บค่ะพี่น้องคะ ยอดนะคะก็เด็ดเอาลักษณะนี้ได้เลยจ้า เนี่ยค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ น้องพิมมี่ก็บ่ได้พาพี่น้องเข้าป่ายากเลยเนาะค่ะ เก็บอยู่ในบริเวณหน้าบ้านของเฮาเลยจ้า ยอดกำลังพอดีจ้ะพี่น้องคะ อ่อนๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นป่าผักเสี้ยนเนาะค่ะพี่น้องคะ ที่เกิดอยู่บริเวณหน้าบ้านของน้องพิมมี่เองเนาะจ้า รอบด้านก็สิเป็นบ้านของเพื่อนบ้านจ้ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ ก็เกิดนะคะอยู่หน้าบ้านของเฮาเองเนาะจ้า ก็บ่ต้องไปเก็บไกลไสยากจ้ะพี่น้องคะ เอื้อยอ้ายหลายคนก็ถามกันเข้ามาเนาะค่ะว่าเขาสิเกิดอยู่แบบใดเป็นลักษณะแนวใดจ้ะพี่น้องคะ น้องพิมมี่ก็ เฮ็ดเป็นตัวอย่างให้เบิ่งเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ ยอดก็สิบ่ค่อยอวบปานใดเนาะค่ะ เนื่องจากว่าบ่ได้อยู่ใกล้แหล่งน้ำหรือว่าแม่น้ำเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็สามารถนะคะที่สินำเอาไป เฮ็ดผักดองหรือว่าคั้นส้มผักเสี้ยนได้เนาะจ้า เนี่ยค่ะ ยอดกำลังพอดีเลยจ้า กะสิสังเกตเนาะค่ะว่ายอดเขากะสิบ่อวบปานใดจ้ะพี่น้องค่ะ น้องพิมมี่คิดว่านะคะ ถ้าเขาเกิดใกล้แหล่งแม่น้ำนะคะกะสิอวบกว่านี้อยู่เนาะค่ะ แต่ว่ากะส่ำนี้พอดีเก็บจ้า เนี่ยค่ะ สำหรับวิธีการคั้นส้มเนาะค่ะ น้องพิมมี่กะได้เฮ็ดวิดีโอไว้แล้วนะคะ จั่งใดกะลองนะคะ รับชมย้อนหลังได้เด้อจ้า รสชาตินะคะที่คั้นออกมาแล้วจ้ะพี่น้องคะ คือจั่งส้มผักเสี้ยนอีสานบ้านเฮาเลยล่ะค่ะ ติดตามรับชมย้อนหลังได้เด้อจ้า มีแต่ยอดงามๆจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ นอกจากสินำไปคั้นส้มแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะ เราก็ยังสามารถที่สิเอาไปลวกนะคะ พี่น้องคะ กินกับแจ่วกับป่นก็ได้เนาะค่ะ ณ ตอนนี้ที่น้องพิมมี่เด็ดอยู่เนาะค่ะ เขาก็สิมีกลิ่นฉุนๆจ้ะพี่น้องคะ ก็คือจั่งผัก ผักกาดหินนะคะพี่น้อง เลือกเอาแต่ยอดอ่อนๆนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะก็นำเอาไปคั้นส้มเนาะจ้ะพี่น้องคะ จั่งสิได้รสชาตินะคะ ออกมาคือจั่งผักเสี้ยนอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ พี่น้องเบิ่งจ้ะ ยอดกำลังพอดีเลยค่ะ สำหรับเพจน้องพิมมี่นะคะ ช่อง YouTube อันน้อยๆช่องนี้เนาะค่ะ กะถือว่าเป็นเพจหนึ่งนะคะ ที่ใช้ชีวิตในชนบทอเมริกาจ้ะพี่น้องคะ หาอยู่หากินนะคะ ตามธรรมชาติแล้วก็ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนำเนาะจ้า อีกบ่โดนพี่น้องก็สิได้เห็นนะคะ บรรยากาศเข้าป่าหาหน่อไม้เนาะจ้า จั่งใดกะลองนะคะ กดติดตามกันไว้โดดๆนำแหน่เด้อจ้า สิพาบรรยากาศหาหน่อไม้สดๆในอเมริกาจ้า เนี่ยค่ะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ น้องพิมมี่กะลาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้า จั่งใดกะนะคะ กดติดตามไว้ค่ะ วิดีโอหน้าสิพาเข้าป่าหาหน่อไม้สดๆเด้อจ้า ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ